สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าจันจะมาทำ อิโม่งนะคะ อิโม่งคุมไปสวน ไปนา ไปไร่ ทำงานตากแดดนะคะ จะใช้อิโม่งนะคะป้าจันพอดีป้าจันมีอันเดียวป้าจันอยากทำเพิ่ม ก็เลยถือโอกาสทำคลิปไปด้วยนะคะ เผื่อ เพื่อนๆ ที่เป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนป้าจันนะคะ เป็นคนทำงานตากแดดเหมือนป้าจันเนี่ย จะใช้ประโยชน์ได้มั่งนะคะ หรือจะทำให้ไปฝาก พ่อแม่ลุงปู่ย่าตายายที่ทำงาน อยู่ไร่อยู่นานะคะ อันนี้ทำแบบลักษณะนี้นะคะ อันนี้ป้าจันจะพาทำค่ะ อันดับแรกเรามาดูนะคะ ดูผ้าที่เราจะใช้ เราใช้เสื้อยืดเก่านะคะ เสื้อยืดเก่าที่เราไม่ได้ ใส่ไปไหนมาไหนแล้วนะคะ จะทิ้งก็เสียดาย เรามาทำหมวกอิโม่งกันดีกว่าค่ะ diy ใช้นะคะ ก่อนอื่น อันนี้ซื้อมา ยี่สิบบาทค่ะ ก่อนอื่น เรามาดูก่อนนะคะ ว่าเราจะทำยังไง เรามาวัดกันเลยค่ะ มาวัดก่อนว่าชิ้นหน้า ของเขาใช้ที่เท่าไหร่ หรือใคร อยาก จะขยายมากกว่านี้ก็ได้นะคะ เราวัดเลย ชิ้นหน้านะคะ เอาสายวัดมาวัดนะคะ เอาหน่วยเป็นเซนแล้วกันนะคะ ยี่สิบหกเซนยังไม่เผื่อเย็บนะคะ ชิ้นหน้ากว้าง ยี่สิบหกซมยังไม่เผื่อเย็บนะคะ ความสูง ความยาวอยู่ที่ สามสิบห้า ยาว สามสิบห้า ซม ยังไม่เผื่อเย็บนะคะ ต่อไปมาวัดชิ้นหลัง ส่วนมากชิ้นหลังนี่จะกว้างกว่าชิ้นหน้านะคะ เราก็วัดจากตะเข็บเลยนะคะ วัดจากตะเข็บมาเลย จัดให้ดีๆ แล้วก็วัด จากตะเข็บอีกข้างหนึ่ง มาถึงอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ อยู่ที่ สาม สามสิบสามซมชิ้นหลัง กว้างสามสิบสองซมยังไม่เผื่อเย็บ ต่อไปก็ยาววัดจากด้านบน ลงด้านล่าง สี่สิบสองเซนติเมตร เราก็จดไว้ สี่สิบสองเซนติเมตรนะคะ จากนั้น เราจะเอาตามแบบเขาเลยนะคะ อันนี้ยังไม่เจาะจมูกนะคะ ไม่เจาะจมูกแบบธรรมดาไม่ต้องเจาะจมูก วัดลงมาจากด้านบนกี่เซน วัดลงมาเอาประมาณ แปดเซน ลงมาแปดเซนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เอากว้างเท่าไหร่ เอาตามเขาเลย สิบเจ็ดเซน ยาว สิบเจ็ดเซน นะคะ ส่วนชิ้นข้างบน ชิ้นข้างบน อันนี้มีป้าจันมี แพทเทิร์นของหมวกบัคเก็ตไว้แล้วนะคะ ป้าจันจะใช้ แพทเทิร์นตัวนี้เลย แล้วเราก็ไปตัดผ้ากันค่ะ เรามาตัดผ้ากันค่ะ เอา เอาชิ้นหลังก่อนนะคะ ชิ้นหลังยาว สี่สิบสอง สี่สิบสอง เซนติเมตร เราเอาชายตัวนี้เลยจะได้ไม่ต้องเสียเวลาพับยาก สี่สิบสอง ก็ขีดเลย สี่สิบสอง กว้าง แปด เซนติเมตร แปด เซนติเมตร ยังไม่เผื่อเย็บนะคะ ยังไม่เผื่อเย็บ เราเอาเผื่อเย็บข้างละเซนนะคะ ข้างละเซน ไม่ใช่ค่ะ ดูผิด กว้าง สามสิบสอง เซนติเมตร เผื่อเย็บก็จะเป็น สามสิบสี่ เซนติเมตร นะคะ สามสิบสี่ เซนติเมตร กว้างที่เราวัดไว้ด้านชิ้นหลังกว้าง สามสิบสอง เผื่อเย็บนะคะ สามสิบสอง เผื่อเย็บข้างละเซนก็ต้องเป็น สามสิบสี่สี่สิบสอง แล้วก็ขีด เกินนิดหน่อยไม่เป็นไร จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ต่อไปเราก็จะมาตัดชิ้นหลังนะคะ เอ้ยชิ้นหน้าค่ะ ชิ้นหลังเราตัดไปแล้ว ชิ้นหน้า ส่วนสาย สายด้านหลังเนี้ย แบบนี้นะคะ สายที่ผูกด้านหลังเนี้ย ตามใจเรานะคะ จะเอายาวเท่าไหร่ แต่ถ้ายาวมากมันก็เกะกะ ห้า ยาวสามสิบห้านะคะ ยาวสามสิบห้า กว้าง กว้างยี่สิบหก ยี่สิบหก เผื่อเย็บสองเซนข้างละเซนก็เป็น ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดนะคะ จากนั้นก็วัด ยี่สิบหก ก็เป็นยี่สิบแปดนะคะ เผื่อเย็บ ยาว สามสิบห้า สามสิบห้า ก็เป็นสามสิบหก ก็ขีด เผื่อเย็บโดยประมาณนะคะ เราก็จะได้ชิ้นหน้าแล้ว ก็ตัดออกเลย เราได้ผ้าจำนวนที่ตัดไว้ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่จะเอาไปประกอบกัน ส่วนตัวด้านบนตัวนี้นะคะ ตัวนี้ถ้าใคร ถ้าใครไม่มีแพทหมวกวงกลมเนี่ยเรากะเอาก็ได้ หรือ หรือเราใช้ตัวนี้มาทำแพทเทิร์นก็ได้นะคะ กระดาษเราพับอย่างนี้ สี่เหลี่ยม แล้วก็พับอย่างนี้ เราจะเอากว้างขนาดไหน เราก็วาดเอา โดยทำรัศมี รัศมีก่อน แล้วก็กึ่งกลางตัวนี้ พับอย่างเงี้ย แล้วเราก็วัดความยาวเท่าเท่าไหร่ สมมติว่าได้แปดเซน เราก็มาทำตรงนี้แปดเซน ตรงนี้ แล้วก็ทำวัดไปเรื่อยๆให้ได้แปดเซนนะคะ แล้วก็วาด แล้วก็ตัด แต่งให้โค้งหน่อย เราก็จะได้แพทเทิร์นวงกลมนะคะ อันนี้เรายังไม่เผื่อเย็บนะคะ เดี๋ยวเวลาเราไปลงผ้าเราค่อยเผื่อเย็บนะคะ จากนั้นเราได้ครบตามจำนวนผ้าที่เราต้องการแล้วเราก็มาดูที่ชิ้นหน้านะคะ ชิ้นหน้า เราจะเจาะ เจาะ ตรงตานี้นะคะ เจาะ ให้เห็น แล้วก็วัดลงมาแปดเซนติเมตรที่เราวัดไว้ หากึ่งกลางก่อน แปดเซนติเมตร หากึ่งกลางก่อนนะคะ คลิป วัดลงมา แปดเซนติเมตร เพื่ออีกแปดเซนติเมตร วัดลงมา จากนั้น เราจะเอายาวเท่าไหร่ ความยาว ความยาวเท่ามัน สิบเจ็ด สิบเจ็ดหารสอง สิบเจ็ดหารสองก็จะได้ แปดครึ่ง วัดลงมา จากกึ่งกลางวัดลงมาแปด แปดเซนที่เราวัดไว้ จากนั้นเราจะมาทำที่เจาะนะคะ มัน มันยาว ตรงนี้มันยาว สิบเจ็ด นะคะ เราก็ต้องหากึ่งกลางของ สิบเจ็ด ก็คือ แปดครึ่ง เราก็วัด ให้ได้ตรงนี้ตรงกลางแปดนะคะ เราก็วัดออกมาขีดมาเลย มาถึง สิบเจ็ด อันนี้เราจะเจาะนะคะ เราก็ได้แล้ว วัดลงไปหนึ่งเซน วัดลงไปสองเซนนะคะ สองเซน อันนี้ก็สองเซน ขีด จากนั้นเราก็แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่ง แล้วก็ขีด อย่างนี้นะคะ เมื่อเราวัดได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็ตัดนะคะ ตัดเสร็จแล้วเรานำไปเย็บค่ะ เย็บมุมตรงนี้ขึ้นนะคะ เย็บตรงนี้นะคะ ให้มันเป็นช่อง เดี๋ยวเราไปเย็บกันก่อนค่ะ เราก็ไปเย็บเสร็จแล้วนะคะ จะได้ประมาณนี้นะคะ ที่ป้าจันเจาะ อันนี้กว้างนิดนึง เพราะว่าป้าจันมีแว่นนะคะ เวลาป้าจันใส่ก็จะใส่พอดีนะคะ แต่ถ้าใครไม่ได้ใส่แว่นนะคะ ให้มันพอดีก็ เจาะ เจาะแล้วก็พับเย็บเลยนะคะ พับเย็บเลย จากนั้นนะคะ เราก็ นำ ชิ้นหน้า กับชิ้นหลังประกบกันนะคะ โดยเอาสาย เอาสายนี้สอดก่อนนะคะ เอาสายนี้อยู่ข้างในก่อนนะคะ ทำอย่างนี้ ให้มันพอดีตรงตานี้พอดีนะคะ เรามีเข็มหมุดกัดไว้ เราก็กัดไว้ก่อนก็ได้นะคะ เอาสายใส่แล้วก็นำ ด้านถูกประกบด้านถูกนะคะ ชนกันนะคะ เอาชิ้นนอก เอาชิ้นหลังมาประกบ ใส่เข็มหมุดไว้ กัดเข็มหมุดไว้นะคะ เราจะเย็บมาถึงไหนนะคะ เพื่อ เราจะทำ แยกตรงนี้นะคะ แยกตรงนี้เราก็มาร์กไว้ มาร์กไว้ หลังจากที่เราไปเย็บเสร็จแล้วนะคะ หลังจากเราไปเย็บเสร็จแล้วนะคะ ทั้งสองด้านก็จะเป็นลักษณะนี้ ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างตรงนี้ให้เราพับ พับอย่างนี้นะคะ พับข้างนี้ แล้วก็เย็บ เย็บอย่างนี้นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนกัน แบะตะเข็บออกนะคะ แล้วก็พับริมเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันค่ะ เราเย็บ เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ เราประกอบ ประกอบด้านข้างเข้าหากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ใกล้จะสำเร็จแล้วนะคะ ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ นี่ป้าจันเย็บด้านข้างออกมาแล้วนะคะ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็กลับ กลับด้านออกมานะคะ เอาด้านผิดออกมา เราจะมาประกอบส่วน ส่วนบนนะคะ ส่วนบนของหัวนะคะ ผ้ายืดจะนิ่มนิดนึง ป้าจันจะทำคลิปที่ป้าจันใช้งานเองได้นะคะ หรือป้าจันจะนำไปขาย หรือนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของป้าจันนะคะ ป้าจันจะเอามาทำเป็นคลิปนะคะ อันนี้ป้าจันก็จะใช้เป็นใช้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ กันแดดนะคะ อิโหม่งกันแดด ก็เลยเอามาทำให้เพื่อนๆดูค่ะ ส่วนพวกหมวกพวกตะกร้าอะไรเงี้ยป้าจันก็ยังทำเหมือนเดิมนะคะ ป้าจันก็จะเอาไว้ใช้ชีวิตในชีวิตประจำวันนี่แหละค่ะของป้าจันใครสั่งทำก็ทำนะคะ ก็จะเอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ แล้วเราก็จะนำมาประกบนะคะ เราหากึ่งกลางก่อนนะหมวกกระเป๋าป้าจันก็ทำเรื่อยๆค่ะ ใครมาจะให้ป้าจันทำอะไรก็ป้าจันก็ทำนะคะ อย่างซ่อมแซมเสื้อผ้านี้ป้าจันก็รับทำค่ะ ความชอบค่ะ เอามาแบ่งปันนะคะ ก็เอาส่วนบนนะคะ มาประกอบ มาประกอบกับ ส่วนที่เรา ประกอบเอาไปตัวตัวที่คลุมหน้านะคะ โดยใช้เข็มหมุดกัดรอบๆก่อนนะคะ เข็มหมุดกัดรอบๆก่อน แล้วค่อยนำไปเย็บ เรากัดโดยรอบเลยนะคะ นี้แบบนี้โดยรอบ แล้วเราก็จะไปเย็บนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันค่ะ เรากัดเข็มหมุดเสร็จแล้วนะคะ โดยรอบ จากนั้นเราก็ไปเย็บค่ะ เย็บโดยรอบก็จะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเย็บกันค่ะ แล้วก็เย็บส่วนบนติด กับตัวหมวกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็มาตัดด้ายออกเพื่อความเรียบร้อยนะคะ ตัดด้ายส่วนเกินออก นะคะ เสร็จแล้ว นะคะ สำหรับหมวกอิโหม่งใส่ทำไร่ทำนาทำสวน ถ้าตรงนี้ใครไม่อยากให้กว้าง เราก็ไม่ต้องตัดแบบปากฉลามนะคะ แบบช่องนี้ เราก็ตัดตรงแล้วก็เย็บได้เลยนะคะ ป้าจันจะเอา ของที่ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่ป้าจันทำใช้เองนะคะ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ รู้นะคะ ส่วนหมวกส่วนรองเท้าป้าจันก็ยังทำอยู่นะคะ ถ้าใครมีออเดอร์มาสั่งป้าจันป้าจันก็จะทำ ลงคลิปให้ดูนะคะ ทำขายได้ค่ะทำใช้ได้นะคะ มีประโยชน์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ป้าจันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ หมวกเราก็เสร็จแล้วค่ะ พร้อมใช้งานค่ะ